เดี๋ยวก่อนจิ้มด้วย จิ้มโชว์ จิ้มซอสจิ้มซอสฉีกหน่อยลูกมันใหญ่เกิน
เอาน้อยๆอันนี้น้อย
สวัสดีค่ะวันนี้นะเราจะมากินผัก
อ่า
ผักอะไรอ่ะ
ผักขม มีใครเคยกินมั่ง
ไม่เคยกินมาก
กินกับอะไรคะ
กินกับซอสมะเขือเทศ
บีบมะนาวหน่อยไหม
ไม่ไม่ ไม่กิน
เพิ่มวิตามินซี โอ้โหเยี่ยมเลยอร่อยไหม สุดยอด ไอ้เหี้ย
ไอ้ยา
ต้องใส่ต้องส่งไปอยู่อีสานกินแบบนี้อย่าดูดนิ้ว
นี่
อีสานที่หนอกินแบบเนี้ย
เอาอีสานจกไงจกกินแบบจกๆอ่ะ
โอ้ยคนอีสานเนี่ยกินผักกินกระจาย
โอเคแค่นี้นะคะ
แก้ม
พอยัง ไม่พอ
จ้าง นี่นี่
ผักหมดแล้วนะ
โชว์อีกอันหนึ่ง กินผักแพงด้วย
พอแล้วอย่าเปอะปาก
ผักออร์แกนิก โอ้โห
เออต้องเดี๋ยวปลูกอ๋อ อ๋อ
สุดยอดโอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปไลฟ์สดที่บ้านพี่คุณนะอาทิตย์หน้า
โอ้โห ตอนนี้เขาไม่เดิน